สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sonic 125 Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาทำการรีวิวเจ้า Sonic คันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปหลายจุดครับ ก็เคยรีวิวไปรอบสองรอบแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับ มันก็เปลี่ยนหลายอย่างครับ เปลี่ยนหลายจุดครับ ก็ประมาณสัก 2-3 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมเปลี่ยนอะไร อย่างหลักๆที่เห็นอยู่เลยครับ ก็ไอตัวนี้ที่ว่ามีท่ออากาศทะลุขึ้นมานี่คือผมใส่ของ X-Max 300 นะครับ ก็ซื้อมาจากทาง Shopee นะครับ ถ้าใครอยากใส่ตามก็ อยากว่าวิ่งดีๆ อากาศไหลดีๆ ก็หาซื้อได้ทางพวกทาง Shopee นะครับวันนี้ผมจะสั่งมาทาง Shopee 200 กว่าบาทเองครับก็ถูกที่ผมใส่ของไอท่ออากาศของ X-Max 300 นะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยผมใส่เรือนเร่งของ CBR 250 นะครับ ก็ไอใบความกว้างของไอความกว้างของปากใบมันนะครับ อยู่ที่ 40 มิลนะครับของเดิมมันจะอยู่ที่ 38 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ที่หลักๆที่ผมเอามาคือใบมัน 40 มิลนะครับ ก็ถามว่าวิ่งดีขึ้นไหมวิ่งดีขึ้นครับ ก็มันก็จะใส่กับคู่หัวฉีดนะครับ จะใส่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแค่ลิ้นมันไม่ได้นะครับ ต้องใส่หัวฉีดใหม่นะครับ หัวฉีดเดิมมันจะทำให้ความร้อนสูงนะครับ เอาถ้าเอาตามผมนะครับ ผมก็จะใส่ 180 ซีซีนะครับ ก็จะออกหนานิดๆนะครับ แต่ว่ามันจูนได้ครับ เพราะว่าผมถ้าใครมีกล่อง API มันก็จะจูนในมือถือได้ ถ้าใครใช้กล่องเดิมก็ไม่ถึง 180 ซีซีก็ลองไล่หาดูเอาครับ ก็การใส่นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ การใส่ก็ใส่อันไหนใส่แต่มันก็ใส่แบบเอียงๆนะครับ เพราะว่าลิ้น 250 มันก็ใหญ่แล้วครับ ใครที่ขับ Sonic หรือใส่เครื่อง 300 250 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็รู้อยู่ว่าลิ้นของ 250 มันใหญ่ ผมก็ใส่เอียงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่ามันใส่ยังไง ก็ตามภาพก็ประมาณนี้นะครับ คือว่าผมจะใส่เอียงไว้จะไม่ให้ไอสายคันเร่งมันจะติดโครงนะครับ ผมก็จะหลบโครงนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่องศาเดิมนะครับ มันก็วิ่งได้นะครับ มันก็ไม่มีอาการอะไรที่ว่าจะสะดุดนะครับ ก็หลบเอียงหน่อยใส่ท่อจัดสายไฟใหม่ อันนี้สายไฟของผมมันจะรกรุงรังไปหน่อยครับ แล้วก็สายน้ำมันมีอะไรนะ regulate ควบคุมน้ำมัน ตัวนี้ต้องควบคุมนะครับ แต่ของผมจะใช้อยู่ 4 บาร์ จะเลย 3 บาร์มา 3.5 บาร์มาหน่อยนึงครับ เกือบ 4 บาร์ ผมก็เผื่อๆไว้กลัวแบบความร้อนมันขึ้นครับ ก็จุดแรกก็ประมาณนี้ครับ ผมจะเปลี่ยน เรื่องหรือว่าวิ่งดีวิ่งดีครับ ผมตอนนั้นใส่ลิ้น ลิ้นเดิมนะครับ ปาก32นะครับ ผมวิ่งอยู่155นะครับ155ยืนพื้นนะครับ แต่ถ้ามีลมช่วยดูดลมก็จะได้ประมาณ160 GPS ก็จะอยู่ประมาณ146ถึง147 GPS นะครับ แต่พอผมมาใส่ ลิ้น250เนี่ยปาก40มิลนี่ครับผมยืนพื้น160นะครับ หน้าไมล์นะครับ หรือถ้าหน้าไมล์ของผมอ่ะเซ็นเซอร์ ของผมมันจะเป็นเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับ มันจะแข็ง ไม่ใช่เป็นกิโลเมตรนะครับ ผมจะเป็นไมล์ผมก็อยู่ประมาณ104ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ104ไมล์ก็ไปคูณ 1.6 เอาครับว่าวิ่งได้เท่าไหร่ แต่ GPS นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น GPS ให้ดู ผมทำได้153 GPS นะครับ เพราะว่าใส่ลิ้นตัวนี้ไป ก็วิ่งดีขึ้นเยอะครับประมาณ 15% นะครับ ที่ผมกะระยะไว้ แต่ตัวผมหนัก 92 นะครับ หนัก 92 หนักมากครับ ตอนนั้นผมยังหนักแค่ 90 <laughs> กินเยอะไปหน่อยครับ ถ้าใครน้ำหนักต่ำกว่า 80 หรือว่า 80 อะ ผมบอกเลยถ้าไล่สเตอร์ดีๆอะ มีถึง107แน่นอนครับ แต่ว่าเครื่องต้องแน่นๆนะครับ อันนี้ ย้ำนะครับว่าเป็นลูกเดิมนะครับ วาล์วไม่รั่ว ผมแค่เอาเสื้อไป ไอ้ฝามันนะครับ ไปเปิด port ไอดีไอเสียนะครับ คือสูตรนี้นะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากจะทำแรงมากไปให้เอกลักษณ์ให้มันอยู่เดิมๆให้มันทนๆเป็นรถขี่เล่นนะครับพูดง่ายๆสเตอร์ที่ผมทำ150 GPS ได้นะครับ ก็10ผมบอกไว้เลยไม่กักไว้ข้างหน้า15ข้างหลัง45ฟันนะครับ แต่รอบที่หน้าไมค์ครับ ที่ผมทำได้อะ คือ 12,500 นะครับ เกือบ 13,000 นะครับ อย่าไปแช่ยาวนะครับ ถ้าใครแบบไม่อยากรอบเครื่องสูงขนาดนี้ก็เพิ่มสเตอร์หน้าครับเป็น16ฟันจะพอดีนะครับ อัตราทดก็จะลดลงนิดหน่อยครับ แต่สำหรับผมมันเพิ่มไม่ได้ครับผมมัน90โลครับผมต้องหนัก80โลครับ ผมถึงจะ วิ่ง คันนี้ ยืดระยะแบบได้ดีๆนะครับ คือประมาณนี้ใครอยากจะทำตามก็ไล่ถ้าใครแบบ น้ำหนักเท่าไหร่อะไร ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองจะใส่อะไรก็ คอมเมนต์มาถามผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกะให้ ก็มันก็ไล่ไม่ยากนะครับ สเตอร์ก็ใครเยอะก็สเตอร์ใหญ่ขึ้น ใครตัวน้อยน้ำหนักน้อยก็ ทดตามตัวเองนะที่ตัวเองชอบ แต่ผมนี่ชอบแบบ จัดๆนะครับ บิด ขึ้นถึง106เนี่ยครับ คือผมชอบแบบนี้ครับ แต่ผมไม่ค่อยจะแช่ยาว ก็ถือว่าแช่ได้นะครับ พวก หม้อน้ำอะไรมันก็ทำระบายความร้อนดีๆครับอีกจุดหนึ่งก็นี่ผมที่ใส่ ที่เปลี่ยนไปคือเลย เบรกหลังจะไม่มีนะครับผมจะใช้เบรกหลังกับปั๊มหน้าคู่กันนะครับ นี่เลย สายยาว ไม่มีกระทุ้งหลังนะครับ ก็จะยาวมาต่อ3ทางครับนี่ อันนี้ผมจะใช้คู่กับปั๊มหน้าครับ คือว่าถ้าใครอยากทำตาม ก็ทำได้เลยครับง่ายๆครับไอตัวนี้ผมสั่งมา Shopee นะครับ ไอตัวนี้ครับไอ3ทางของอันเนี้ยยึด ที่จุดยึดก็ยึดตรง รูหูหม้อน้ำไอ้ตรงกลางโครงนะครับใช้น็อตเบอร์ 10ยาวๆยึดหน่อย ก็กะเอา ก็เบรกดีครับเบรกทีนึงก็2ปั๊มเลยก็ตัดปัญหาเรื่อง ผมปัญหาชอบ ปั๊มกระทุ้งมันชอบค้างครับล้อมันชอบฝืด ทำความเร็วดีๆก็ ล้อลื่นหน่อยนะครับล้อหน้าต้องลื่นล้อหลังต้องลื่นนะครับ อย่างนี้ไม่รู้ว่าลื่นหรือเปล่า ผมว่าลื่นอยู่นะน้ำมันโซ่ย้ายขาดนะครับถ้าใครอยากได้ top speed ดีๆนะครับ ถามว่า top speed ดีๆเกี่ยวไหมว่าจัดทรงต้องล้อเล็ก ล้อใหญ่มันผมว่ามันก็ทำ top speed ได้นะครับ คือว่าล้อเล็กผมไม่ค่อยชอบพอมันขึ้น150เนี่ยมันสายๆนะครับมันสั่นๆมันเบี้ยวๆมันไม่เหมือนล้อแม็กครับมันจะนิ่งกว่า มันจะนิ่งมันไม่สั่นมันไม่สั่นแฮนด์ไม่สั่นทั้งคันนะครับมันจะดีกว่าและที่ถ้าใคร ขับ Sonic แล้วใส่ล้อพวกสายล้อโตนะครับอย่าขาดเลยครับ นี่ครับตัวนี้ครับตุ้มถ่วงน้ำหนัก เขาเรียกว่าตุ้มถ่วงน้ำหนักป่าวะพูดผิดไหมเนี่ย ก็ต้องใส่ตอนนั้นผมไม่ถอดออกนะครับสั่นตึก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 คือว่ามันไม่ได้ศูนย์นะครับมันไม่นิ่งมันไม่เสถียรนะครับต้องพยายามใส่นะครับใครที่ใส่ล้อแม็กหรืออะไรก็ช่าง เนี่ยผมเหตุผลที่ว่าผมไม่ค่อยชอบล้อซีลวด มันจะดูแว้นๆหน่อยมันเหมือนแบบรถแบบสไตล์เนี่ยครับผมชอบล้อใหญ่อันนี้ก็อยู่ที่ บุคคลชอบนะครับ ก็มีเบรกหน้ามีปั๊มเบรกใหม่ ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ท่ออีกอย่างหนึ่งครับความเร็วปลายมีผลนะครับ จากเท่าปกติผมจะยาวมาถึง เนี่ยครับ ยาวมา เกินกว่าเดิม20 เซนครับอันนี้ผมว่ามันวิ่งหลายปลายไม่ค่อยดีผมก็เลยย่นคอนะครับผมตัดออกไป20 เซนนะครับนี่ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมนะครับผมทดลองค่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ครับผมย่นไป20 เซนครับ ผมก็เลยทำ top speed ได้ก็153 kph นะครับ ก็ถือว่า บิดติดมือครับมันถ้าท่อไม่โล่งอะฟังง่ายๆนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเสียงดังมันจะแกรดมันจะเหมือนแบบ อากาศมันพุ่งขึ้นมาครับแต่มันไม่ใช่นะครับเสียงมันจะดังมากแต่พอ ผมย่นคอท่อแล้วเสียงตรงนี้หายไปมันจะมีเสียงลมเข้าฟูด เสียงมันจะชัดเจนมากครับเหมือนว่ารถเรามีกำลัง ดีขึ้น เอ้ย เอ๊ะจะหาทำไมพวกนี้ ก็คลิปนี้ก็ เจ้า Sonic คันนี้ก็เปลี่ยนก็ประมาณเนี่ยครับ ก็หลักๆก็คือผมอยากให้มาดู เรือนเร่งครับ อยากให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนดูว่า ทำได้เท่าไหร่กัน ผมว่าผมไม่ค่อยมีใครใส่กันนะ นอกจากว่ารถทำลูกนะครับ แต่ว่าลูกเครื่องเดิมลูกเดิมวาล์วเดิมนี่คือใส่ได้นะครับเอา เอ๊ะจะเห่าทำไมนี่ บอกกี้ ขออภัยด้วยครับหมามัน เห็นหมาด้วยกัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจากคลิปนี้ก็ ผมไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอฝากเจ้า Sonic คันนี้ด้วยครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าถ้าผมเปลี่ยนแปลงอะไรผมก็ จะอัพคลิปลงให้เพื่อนๆดูครับช่วงนี้ก็หายไปนานหน่อยครับ ก็ไม่ค่อยว่าง ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ